คือนอกจากหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดตู้นะ
อ่ะ
อ่าแล้วก็นอกจากที่เขามีการนะครับยืนยันตัวเลขมีเอกสารยืนยันชัดเจนว่ามีการขนเข้ามาแล้วในประเทศไทยมากกว่า สองพัน ตู้นะครับในช่วงปี หกห้า หกหก นะครับนะเข้ามา
แต่ที่ตรวจจับได้ร้อยหกสิบเอ็ดตู้นี่คือแค่ส่วนหนึ่งแต่ที่เหลือนี่คือกระจัดกระจายไปตาม
ไม่ก็ยังอยู่ที่ท่าเรือแหลมฉบังซ่อนอยู่เป็นพันตู้
แต่ที่เขาก็ยืนยันว่ามีการเปิดพบแล้วเนี่ยค่ะ
นะครับ ไม่ใช่ครับอันนั้นคือเป็นเรื่องโรงละครแห่งชาติของอธิบดีกรมศุลกากรนะครับที่เขาแสดงโรงละครแห่งชาติโดยเชิญหน่วยงานนู้นหน่วยงานนี้ไปนะครับอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าคดีนี้มีผลประโยชน์นับแสนล้านนะครับต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าตู้เนี่ยครับหนึ่งต้นทุนนะครับนะที่เอาเข้ามาเนี่ยรวมทั้งกำไรเนี่ยประมาณสาม สามล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นบาทนะครับต่อตู้และคุณที่ดูเข้ามานะครับปีหนึ่งประมาณหมื่นห้าพันตู้ นะครับสองปีเนี่ยรวมแล้วประมาณเกือบสามหมื่นตู้ก็ลองเอาสามหมื่นนะครับสามล้านเจ็ดแสนห้าคูณดูนะก็ประมาณแสนล้านนะครับ
ที่วางเกณฑ์หรือกรอบยังไงว่าถ้ายังไม่ได้ดำเนินการ ในเรื่องนี้ภายเวลานี้ก็จะไปยื่นฟ้อง
ไม่ฮะเรามีเป้าหมายของเราอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราขอขอไม่พูดเพราะว่าเราอันนี้เป็นเรื่องที่เรารับกันอยู่แล้วกับคุณหมอ
ก็คือยังบอกไม่ได้ว่าถึงเกณฑ์ไหนถึงจะไปฟ้องอธิบดี
ใช่แต่ว่าเราเราเรายืนยันว่า
มีแนวทางจะฟ้อง
เราจะมีวิธีการของเราภายในภายในไม่ไม่เกินไม่เกินหนึ่งเดือนนี้ภายในเดือนนี้นะครับจะมีวิธีการต่างๆที่เราจะต้องทำงานกับทางดีเอสไอนะครับเป็น
แต่แนวทางจะฟ้องถึงระดับอธิบดี
คือไม่ต้องโทษที่ดีต่อให้รัฐมนตรีเราก็ลอกนะเพราะว่าไม่มีใครใหญ่กว่าเนื้อกฎหมายนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้นะครับมันต้องให้ดีเอสไอเขาสอบให้ให้สายการเดินชัดเจน
หนึ่งเดือน
แต่ว่าผมมั่นใจว่าไม่เกินสิ้นเดือนนี้น่าจะมีมีหลักฐานชัดเจนนะ
อย่าง
ที่ที่จะชัดเจนได้
ทางอัจฉริยะกับทางเกษตรกรจะไปที่กรมปศุสัตว์ด้วยไหมคะเพราะว่าเขามีหน้าที่ในการเป็นเจ้าภาพหลักการฝังกลบทำลาย
คือคืออย่างนี้ครับ เรื่องการกบฝังทำลายเนี่ยนะครับเขายังไม่ได้มีการตกลงกันเพียงแต่เขาไปเปิดหลุมรอแล้วนะครับเดี๋ยวเรามีภาพไปดูวันนี้ ซึ่งเรารู้เลยรู้อยู่แล้วว่าเขาจะวางแผนทำอะไรกัน นะเราก็มีคนในของเราที่อยู่ในฝังตามตามหน่วยงานของทุกหน่วยงานราชการอยู่แล้วนะครับว่าเขาคิดจะทำอะไรกันซึ่งเราก็เรียนกับคุณหมอไว้แล้วว่าเราจะต้องทำยังไงและแก้ปัญหายังไง
จริงๆแล้วปกติการทำลายต้องมีเกษตรกรตัวแทนเข้าไป
คืออย่างเงี้ย เราเราคงไม่ยอมให้เขาไปทำฝ่ายเดียวอยู่แล้วเราก็มีทั้ง ดี เอส ไอ นะครับมีทั้งตัวแทนของเกษตรกรมีทั้งผมมีทั้งคุณหมอหรือมีพี่น้องเกษตรกรเนี่ยไปร่วมเป็นสักขีพยานอยู่แล้วแล้วรวมทั้งสื่อมวลชน เที่ยวนี้คงไม่เหมือนเที่ยวที่เพชรบุรีที่มีการเปิดหลุมรอเหมือนกันแล้วก็เอามีภาพถ่ายแล้วก็เสร็จแล้วก็กลับบ้านไม่ใช่เที่ยวที่แล้วเราไม่ได้มีใครคิดถึงขนาดนั้น นะเอาคุณหมอลองเล่าฟังประสบการณ์สั้นๆเพชรบุรีนิดเดียว ที่เคยไป
ก็ ก็ที่เพชรบุรีเนี่ยต้องยอมรับว่าทีแรกเรามีแผนฝังอ่ะเป็นล้านกิโลนะครับแต่ของไปมีจริงๆแค่เจ็ดแสนกิโลก็ประมาณ หกหมื่น กิโลที่มีการขจัดขัดขวางจนป่านนี้ของนั้นก็ยังไม่ได้ฝังนะครับมีคนเอาไปนะครับขัดขวางยังมีของกลางที่ยังไม่ได้ฝังและก็ล่องหนด้วยนะครับสำหรับที่เพชรบุรีแล้วก็จากประสบการณ์ที่เพชรบุรีเนี่ยในในนามของเกษตรกรเนี่ยก็คงจะต้องชั่งรถนะครับมีการควบคุมรถนะครับที่จะไปงวดนี้นะครับที่จะที่อรัญญประเทศที่สระแก้วเนี่ยก็มีแผนว่าคงต้องเช็คน้ำหนักนะครับแล้วก็ทำการฝังแล้วก็มีคณะกรรมการ คุณอัจฉริยะบอกว่าจะมีรถนำไปด้วยนะครับเพราะว่าในขั้นตอนนี้พอมันขยับของอ่ะมันก็มีสิทธิ์ที่ของจะหายเงินสี่ร้อยห้าสิบล้านที่ต้องไปฝังก็คงไม่มีใครอยากให้ฝังเฉยๆนั่นแหละนะครับแต่ผมในแง่เกษตรกรก็ไม่อยากให้ไปหลงที่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดตู้นะไอ้นี่ของตายมันยังมีของเป็นอีกถ้าตามคุณอัจฉริยะพูดเนี่ยอีกพันกว่าตู้นะครับแล้วก็ ของทั้งหมดเนี่ยมันเกิน สองหมื่น ตู้นะครับที่มันเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่เราเราครอบครองโดยอารักขาของศุลกากรเนี่ย มันนิดเดียวไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในเกษตรกรไม่ตายหรอกครับกินสองวันสามวันก็กินหมดแล้วแต่ไอ้ที่เหลืออยู่ไม่รู้เท่าไหร่ไอ้นั่นคือยาพิษชามใหญ่ถ้วยใหญ่เลย
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ